ด้วยความที่วิกฤตโควิดนะคะ ก็ปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว มูลค่ากับ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ เป็นแค่คนบรรยายนะคะ ก็ เห็นภาพนี้เล่าให้ฟังค่ะ เมื่อก่อนพี่อันเนี่ยทำงานอยู่ในห้องแลบค่ะ ห้องปฏิบัติการทางเคมีที่กรมอุตสาหกรรมนะคะ แถบมาบตาพุดค่ะ ก็อยู่ในมุมของลูกจ้างค่ะนะคะ เราทำงานในโรงงานเนี่ย เราเนี่ยก็ ชีวิตเราถูกกำหนดด้วยปลายปากกาจริงไหมคะ แต่ตอนที่พี่อันทำงานอยู่โรงงานเนี่ยสิบปีนะคะ ก็ทำธุรกิจเครือข่ายควบคู่ไปด้วยค่ะ นะ หาระบบสำรองให้ชีวิตเนี่ย ทีนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะคะ ดันท้องขึ้นมา เป็นจุดอ่อนของทีมค่ะ ทีมเลยคัดออกนะคะ เข้าใจกันใช่ไหม ถูกเลเยอท์ค่ะนะคะ ก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็น S นะคะ ทำธุรกิจกุมชีวิตตัวเองก็ได้นะคะ พี่อันก็เลยทำธุรกิจเกี่ยวกับ อ่า ไดไอซ์ เป็นตัวแทนน้ำแข็งแห้ง เป็น dealer นะคะ เอ่อ เป็น dealer ของขนส่งเอกสาร ทำร้านกาแฟนะคะ เป็นครูสอนพิเศษวิทยาศาสตร์นะคะ เอามาทุกอย่างเลย เพราะฉันต้องการกุมชีวิตตัวเอง แต่ขณะที่ทำค่ะ พี่อันก็ยังไม่วายที่จะทำตัว B ธุรกิจเครือข่ายเสริมไปด้วยนะคะ ก่อนเจอ Successmore นะคะ ก็ทำธุรกิจเครือข่ายค่ายหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้มพับไม่เป็นท่า หมดค่าใช้จ่ายไปประมาณ สองแสน บาท เศร้ามาก ชีวิตทั้งชีวิตนะคะ หามานะคะ แล้วก็มาเจอ Successmore บอกว่าจะไม่เอาอีกแล้ว นะคะ ใครเคยนั่งตะแคงข้างทำปากแบะๆบ้างไหมคะ เวลาที่ออกไปหาลูกค้าแล้วเจอนั่งตะแคงข้างทำปากแบะๆ ใครเคยเจอบ้างคะ อ่า คนคนนั้นคือพี่ค่ะนะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจคุณยุ้ยชนัยพรพุทธรักษานะคะ แล้วก็ผู้ติดตามให้เข้ามาในธุรกิจก็คือคุณยศพัฒนาวิสุทธิชัย แล้วต้องกราบระลึกนึกถึงนะคะ คนที่เปิดใจให้พี่อันเนี่ย เห็นโอกาสใน Successmore คุณคมสันเลิศประเสริฐสุขค่ะ นักขายตรงดีเด่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็พี่อันเองนะคะ เหตุการณ์นี้ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ โค้ชนะคะ สองท่านค่ะ บูเดมอน ผิงผิงยาดา แล้วก็พัฒนาการพลบดินทร์นะคะ เข้ามาที่ Successmore เนี่ย ถูกเปิดโอกาสเนี่ย ใช้การติดตามประมาณ สิบสี่ ครั้งนะคะ ถึงได้เปิดใจยอมอีกครั้ง คนมันเคยเจ็บอะ ต่อให้ใส่แมสนะคะ แล้วบรรยากาศก็แบบเนาะ ก็ไม่เสียตัวนะคะ สิบสี่ ครั้งก็ยอม อ่ะงั้นก็ได้ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ก็นี่ค่ะ เห็น Successmore มีค่านิยม ห้า ประการ ค่านิยมแรกคือมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ ค่านิยมที่สองรักการเรียนรู้ ค่านิยมที่สามซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ค่านิยมท สี่ทำงานเป็นทีม ค่านิยมที่ห้ามีหัวใจของการแบ่งปัน เฮ้ย มันคือเรานี่หว่า ถ้าเป็นเราแล้วองค์กรนี้เขามีค่านิยมแบบนี้เราก็ทำงานนี้ได้สิ ในใครในตัวตัวเองมีค่านิยมแบบนี้ไหมคะ มีใช่ไหมคะถ้ากันคุณก็สำเร็จใน Successmore ได้ค่ะ ที่สำคัญ Successmore มีอะไรคะ วัฒนธรรมองค์กร ดิฉันเห็นตรงจุดนี้ค่ะ เพราะว่าเคยทำเครือข่ายมาหลายค่าย โดนแทงข้างหลังก็หลายครั้ง บาดเจ็บมาก็เยอะนะคะ พอเจอค่านิยมองค์กรนี่ยิ้มล่าเลย อย่างนี้ฉันก็ทำได้สิ อย่างนี้ก็ไม่มีใครมาแทงข้างหลังฉันแล้วสิ ใช่ไหมคะเอาละค่ะ ก็เริ่มแรกเราก็ต้องทำงานควบคู่กับ upline นะคะ ดิฉันทำหลายคนนะคะ ไหนใครมาจากสาขาจันทบุรีมั้งคะ นี่เป็นสาขาจันทบุรีนะคะ แรกๆเลย นี่คือห้อง training นะคะ ข้างหลังก็มีปุ๋ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ชวนคนมาแล้วก็ให้ upline ช่วยพูดนะคะ นี่คุณคมสันเลิศประสบสุขก็ออกงานพื้นฐานกับเราด้วยนะคะ ตอนแรกก็ให้ upline ช่วยพูดค่ะ ตอนหลังก็ออกทำเองนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ไปพบลูกค้า เริ่มทำเป็นแล้วนี่นะคะ จากนั้นทำไงต่อคะ จัด House Meeting ค่ะ นะคะ ไม่ได้จัดแค่ครั้งสองครั้งแล้วสำเร็จนะตัวเอง ต้องจัดหลายๆครั้ง โอเคไหมนี่จัด House Meeting บ้าน downline นะคะ พี่คมสันก็ไปนะคะ แล้วเจ้าของบ้านคือพี่ผอธงชัย วันนี้ก็พาทีมงานมาด้วยปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ อ่า อ่า จากนั้นก็เริ่มสอนค่ะ อันนั้นข้างขวานี่ข้างซ้ายนะคะ อ่า จากนั้นก็เริ่มสอนงานค่ะ นะคะ แล้วก็จัด House Meeting อีกนะคะ จัดบ่อยๆค่ะ ทำเนื้องานบ่อยๆ ชวนคนเข้างานค่ะ อยู่ใน loop function ของเราไหมคะ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายสี่เดือน ทำแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆเรื่อยๆ จนเจอจำนวนคนมากพอก็จัดแคมป์ค่ะนะคะ ตอนขึ้นแพลตินัมจัดแคมป์ไปประมาณสองครั้งค่ะ ครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะคะ อันนี้ลูกสาวเข้าไปร่วมด้วย ตอนนั้นลูกสาวยัง happy อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ลูกสาว anti สุด เพราะว่าแม่เป็น partner นานนะคะ ลูกสาว anti แล้วก็ค่ะนะคะ ทำเนื้องานเรื่อยๆเรื่อยๆจนประสบความสำเร็จ อันนี้ก็กราบขอบคุณ upline นะคะ ส่งมาเป็นของขวัญให้ เป็นปากกาปาร์เกอร์นะคะ เป็นเราเราก็ไม่กล้าซื้อนะ ก็ขอบคุณ upline ชูศักดิ์นะคะ จินดารัตน์ซื้อให้ตอนขึ้นแพลตินัมค่ะนะคะ ขึ้นแพลตินัมนะคะ ไม่ใช่ทำวันเดียวแล้วขึ้นนะคะ ใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือนครั้ง คิว หนึ่ง แล้วก็เดือนที่เก้า คิว สอง นะคะ เข้า Success Life Party ครั้งแรกก็ได้แต่งตัวสวยๆแบบนี้ค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยคือทีมเราอะได้รับรางวัล เหมือนจะเป็นโล่ทีมสามัคคีดีเด่นนะคะ ก็มาถ่ายคู่กับคุณพัฒน์นะคะ จากนั้นค่ะก็ติดทริปท่องเที่ยว ใครอยากเป็นแพลติ นัมแล้วอยากไปท่องเที่ยวมั่งเดี๋ยวพูดผิดใครอยากไปทริปท่องเที่ยวกับ Successmore มั่ง ถ้าอยากไปต้องเป็นแพลตินัมเพราะว่าแพลตินัมคือก้าวแรกในการที่จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะนะคะก็ในทริปฮอกไกโดนะคะฮอกไกโดเป็นประเทศในฝันของพี่อันตอนสมัยเรียนมัธยมค่ะก็คือเห็นในแผนที่โอ้โหมันน่าไปอ่ะอยากไปกินนมฮอกไกโดอ่ะนะคะแล้วก็ได้ไปก็เป็นจริงนะคะก็ได้เป็นเอาหน้าบานๆไปแนบกับซากุระบานๆนะคะได้ไปสถานที่ที่ตัวเองอยากไปอยากไปไหมอ่านะคะได้กินอาหารอร่อยทริปนี้ วี ไอ พี มากเพราะเรามีเชฟนะคะเชฟส่วนตัวมาถึงผิงยดาค่ะ <laughs> คุณผิงผิงพิดานะคะเป็นเชฟให้เรานะคะคลุกอาหารให้ทาน นะคะเราก็ยังได้ไปจิบกาแฟนะคะไปไปท่องเที่ยวแล้วก็ค่ำคืนดินเนอร์สุดหรูนะคะ ดรสิทวีนะคะกับ ซี อี โอ นกก็เลี้ยงอาหารญี่ปุ่นนะคะเราเหมือนนักรบอะใส่ชุดซามูไรอะเขาบอกว่าเป็นงานเลี้ยงของสุภาพสตรีชั้นสูงของญี่ปุ่นโอ้ยปลื้มมากเลยค่ะนะคะเป็นใครกันบ้างในนี้นะคะมีพี่แทนนะคะมีใครอีกเนี่ยไดมอนด์ปาพี่หนูเล็กนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีคุณคมสันด้วยนะคะแล้วก็ upline นะคะนี่ก็เป็นภาพที่ไปเที่ยวกันนะคะตอนนั้นเนี่ยหนังเขากำลังฮิตอะอะไรอะภูเขาไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ที่ถ้าเกิดไปอยู่ใกล้ๆมันจะมีก๊าซซัลเฟอร์ขึ้นออกมาจำไม่ได้ละเออเอาเป็นว่าแบบสนุกแล้วกันนะคะแล้วก็ไปให้อาหารหมีกับอัมพัทด้วยนะนะคะอันนี้ก็ได้ทานข้าวมื้อเช้ากับ ซี อี โอ ท่านอะ คือ แบบว่าเอ็นดูเรามากอะแบบ เออใส่ใจอะแบบนี้นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กับคุณหมอนะคะภาพนี้เป็นภาพประทับใจในความทรงจำเลยคือเขาไปสองทริปอันไม่แน่ใจว่ามันประมาณ ประมาณถ้าสมมุติว่าเก้าร้อยอะเป็นคนไทยสามร้อยอีกหกร้อยเป็น เอ อี ซี อะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อห้าปีหกปีที่แล้วนะ แล้วนึกดูสิ เอ อี ซี พวกเราอะถ้าตั้งใจทำจริงๆอะจะไปได้ไหมได้แน่นอนนะคะก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเออคุณหมอคะคุณหมอจำอันได้ไหมคะ คุณหมอบอกอุ้ยจำได้สิโอ้ยแบบใจมันฟูอะเฮ้ยเราเพิ่งแค่แพลตินัมเองทำไมคุณหมอจำเราได้วะเออแบบปลื้มมากเลยนะคะ อ่านะคะช่วงเวลาของคนเราเนาะความสุข ความทุกข์มันมาเรื่อยๆถูกไหมคะมันสุขแล้วมันก็ทุกข์มันสุขแล้วมันก็ทุกข์มันมีจังหวะขึ้นจังหวะลงของมันใช่ไหมคะชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะหลังจากผ่านทริปท่องเที่ยวมานะคะ หลังจากที่เราเติมเต็มชีวิตเราเหนื่อยเราทำงานเราท่องเที่ยว ก็ บุคคลที่เรารักนับถือในธุรกิจก็จากไปนะคะ ก่อนที่ ท่านจากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยพี่อันเองก็ร่างกายอ่อนแอ เพราะว่าเราทำงานเยอะมาก เราก็เชื่อว่าพี่เขาก็ทำงานเยอะเหมือนกัน พี่อันทำงานเยอะแล้วก็ร่างกายเป็นคนขี้แพ้นะคะ คือตอนนี้อยากชนะมากเลย แพ้น้ำหอมค่ะ ได้น้ำหอมโดนน้ำหอมประมาณสามครั้ง มันเป็นน้ำหอมที่ที่ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่เกรดดีๆอะค่ะ มันทำให้เราแพ้ แล้วมันทำให้เชื้อไวรัสอะเข้าเรา เข้าที่ตาค่ะ พี่อันเกือบตาบอดนะ ก็ไลน์หาคุณหมอสินทวีว่าต้องใช้อะไรมั่ง ท่านบอกว่ากินทาเก็ต กินน้ำว่านนูติก้า พี่อันถามว่าคุณหมอคะ อันกลัวตาไม่กลัวกลัวตาบอด กลัวมองไม่เห็นนะ อันต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนน่ะ หมอบอก ถามหมอว่ากิน เอส โอ ดี ได้ไหม หมอบอกพอพอแค่นั้นพอเปลือง หมอบอกเปลือง หมายความว่าไง เจ้าของบริษัทอะไรอ่ะ คือถ้าเกิดคนกินเยอะๆดีไหม ดีนะคะ แต่หมอบอกพอแค่นั้นนะคะ ตอนที่ท่านโทรหาอันนะคะ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต วันนั้นน่าจะประมาณสักเจ็ดวันเราวางแผนงานกันว่า หลังจากจบงาน The Success จะไปทำ House Meeting จัดประชุมที่จันทบุรีนะคะ คืนนั้นเนี่ย ตาเราก็ลืมไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะ งูสวัสด์อะค่ะ งูสวัสด์เข้าตา ก็รักษาอยู่ก็ลืมไม่ได้ ท่านก็บอกว่า ผังองค์กรคุณอันเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ คนนี้ยังไม่ใช่นะ คนนี้ยังไม่ใช่นะ คุณอันต้องช่วยคนนี้แบบนี้ ต้องช่วยคนนี้แบบนี้ อันก็หลับตาจินตนาการตามท่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายประโยคที่ท่านพูดว่า จากนี้ไปอ่ะ คุณอันต้องเป็นแม่ทัพถือธงนำทีมให้ประสบความสำเร็จนะ อุ้ยเราแบบฟังแล้วเราบอก อุ้ยทำไมแบบอึ้งอ่ะ แบบโอ้โห ท่านไว้ใจเราขนาดนี้เลยเหรอ เราก็รอคอยกันว่า เดี๋ยววันที่งาน The Success ครั้งที่ สิบสี่อะค่ะ เราจะเจอท่าน ทีมก็ตั้งใจที่จะเจอมาก เพราะเราไม่ได้เจอกันหลังจากกลับจากจากไกโดนะคะ ไม่ได้เจอเลย แต่วันที่ สิบสี่ ท่านก็ไม่มาค่ะ เราก็รอท่าน ทีมงานทุกคนรอท่าน ท่านไม่มา หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันท่านก็เสียชีวิต ตัวแทน อันก็เป็นตัวแทนทีมไปกับทีมงานอีก สามสี่ท่านไป หลายคนไม่ได้ไป บอกตรงๆค่ะ ถ้าไม่มีคุณคมสันเลิศประสบสุข ไม่มีอัญชลีเพาะสำเนียงใน Successmore ค่ะ ท่านเป็นผู้เปิดโอกาสให้เรา ท่านเป็นไม่ใช่ผู้เปิดโอกาส แต่ท่านเป็นคนบอกว่าทำไมเราต้องทำ Successmore เป็นคนที่ทำให้อันตัดสินใจที่จะทำ พออันตัดสินใจทำแล้วรู้ไหมคะ คนที่ช่วยประกบไม้ที่สองคือพัฒนาคาอัครบดีค่ะ มันก็เลยทำให้การทำงานของเรานั้นทำงานกันอย่างราบรื่น แล้วทำไงอ่ะ ตายแล้วอ่ะ ท่านไปสบายแล้วอ่ะ เราอ่ะ เราต้องทำไงต่อ ก็จัดคอร์สสิคะ ตั้งใจกับท่านไว้ว่าเราจะทำ meeting ด้วยกันที่จันทบุรี เราก็ทำนะคะ ก็อันนี้ก็ยืนไว้อะไรกัน แล้วก็เอาคนที่เหลือบอกว่าสถานการณ์ทีมตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะ เราต้องก้าวกันต่อ บางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ เหลือบ้างไม่เหลือบ้าง แต่ก็เกินครึ่งค่ะ ที่ลุยกับเราต่อนะคะ ลุยต่อสิคะ รออะไร ตอนนี้เนี่ยก็มี upline ลงมาช่วยนะคะ ต้องขอบคุณ Blue Diamond พัฒนาคาธนบดินทร์ค่ะ แต่ก่อนที่ท่านจะลงมาช่วยอ่ะ เราต้องช่วยตัวเองก่อนไหม จัด house meeting ค่ะ จัด house meeting ค่ะ รวมคนได้เชิญ up มาค่ะ up มาช่วยค่ะ อันนี้ก็เป็นทีมงานผอ.ธงชัยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นทีมงานทางแก่งหางแมวนะคะ แล้วนี่ก็ผอ.ธงชัย คนนี้ที่ด้านล่างนี้ก็คือ คุณจิ๋วผู้จัดการเซ็นทรัลเป็นตำแหน่ง Gold นะคะ คุณเนสปันนาเจ้าของบริษัท สิบเอ็ด บริษัทนะคะ เป็น Silver นะคะ ก็ใต้สายงานผอ.ธงชัย แนวคิดของคุณสปันนาเนี่ยเจ๋งมากเลยนะคะ เขามีพนักงานในในโครงการในในในบริษัทของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เขาก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าคนกลุ่มนี้เปลี่ยนการซื้อกินซื้อใช้อะมาซื้อที่ Successmore อะก็ได้เงินคืนกลับนะคะ เขาก็เลยเริ่มทำแล้วผลโบนัสที่ได้ก็เอาเป็นรางวัลให้พนักงานตอนสิ้นปีนะคะ ลุยต่อค่ะ สายเดี่ยวนะคะ นะคะ ฉายเดี่ยวนะคะ แล้วก็พอรวมคนได้เยอะก็เชิญ up เข้ามา วันหนึ่งเนี่ยเราก็จัด house สองที่นะคะ ก็ให้ up ลงมาช่วย เราก็ต้องรวมคนได้เยอะๆนะคะนะนี่ก็เป็นที่แก่งหางแมว เราก็จัดเป็นสินค้าซุ้มสินค้า พอรวมคนได้เยอะเราก็เชิญพระเอกของเรามานะคะ ก็ motivate ให้แรงบันดาลใจแล้วก็สอนทีมด้วยนะคะทำงานเป็นทีมแบบนี้ค่ะ เราก็ส่งคนเข้า The Success ครั้งต่อไปนะคะ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายสี่เดือน โอเคไหม โอเค หลังจากนั้นเป็นไงคะ เข้างาน The Success ก็ได้เจอทายาทนะคะ ผู้สืบทอดมรดกของคุณคมสันเลิศประสบสุขได้เจอครั้งแรกค่ะ คุณเมธีนะคะ เดี๋ยวคงได้เจอกับท่านนะคะ อ่า แล้วจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ เราก็มีผู้ประสบความสำเร็จสร้างคนในทีมนะคะ ก็เป็นบอส เป็น Silver แล้วก็เป็น Gold นะคะ ไม่แค่นั้น เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับวิกฤตทุกคนเจอหมดใช่ไหมคะ โควิด ตั้งหลักไม่ถูกค่ะ แต่ upline ของเราดึงเราเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์ เฟซก็ไม่เคยเล่นนะคะ ทำอะไรก็ไม่เป็น โพสต์ภาพก็ไม่เป็น แต่เราก็สู้กันค่ะนะคะ ประชุมออนไลน์หลายๆคนเคยทำกันมาแล้ว เราผ่านกันมาแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงโควิดนะคะ ยินดีที่เรายังได้เจอกันนะคะ แม้แต่การประชุมไลน์ยังต้องซ้อมอ่ะ เพราะไม่เคยท โทรไลน์อะค่ะนะคะยังต้องซ้อมกันนะคะ มีการโปรโมทนะคะว่าคนไหนลองเข้าซินะคะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ ก็เริ่มที่จะทำตลาดออนไลน์ พอเราโพสต์ในโลกออนไลน์น้องที่อยู่ต่างประเทศเห็นนะคะ สงสัยว่าพี่อันทำอะไร เราก็เริ่มเปิดตลาดเนเธอร์แลนด์ได้นะคะ นี่ช็อปออนไลน์แท้จริงนะคะ นี่ก็เป็นภาพการทำงาน พอเราทำเพจทำอะไรเป็นเราก็เริ่มสอนทีมนะคะ เอามาใช้ได้หมดนะคะ แล้ว product หรือว่า training ทำได้หมดอะค่ะ คิดอยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่กินอะช่วงโควิดอะใครๆก็ประหยัดตังค์ไหมเฮ้ยสิ่งยอดเราก็พอในสายงานเราใครมีสวนมั่งพอใครมีสวนปุ๊บส่วนใหญ่เป็นบอลทั้งนั้นเลยที่มีสวนนะคะ ก็จังหวะดีเลยเราก็ให้เขาไปยังไงคะสวนขยายสวนสวนขยายสวนดีไหมเป็นเครือข่ายสวนดีไหมคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ทรานส์ฟอร์มค่ะนะคะน่ากินไหมคะเนี่ยค่ะผลลัพธ์ของทรานส์ฟอร์มค่ะนะคะเนื้อสวยๆทั้งนั้นค่ะ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ Successmore กำลังก้าวเข้าสู่ wave ที่สองค่ะ wave ที่สองหมายความว่ายังไงคะ รุ่นพี่ที่เขาทำมาเมื่อสิบปีที่แล้วเขามีรายได้หลักแสน ใช่ไหมคะสองแสนสามแสนหลักล้านก็มี ถ้าเราเริ่มต้นตอนนี้เรามีโอกาสได้ไหม ได้ มันต้องได้ Successmore เข้าสู่ wave สอง upline พัดโทรมาบอกพี่อัน มันเริ่มแล้วนะ wave สองอะของ Successmore อะพี่อันทำ To Do List กับผมไหมมันไม่ใช่โปรแกรมอะไรที่พิเศษที่แบบว่า เฮ้ย พี่อันเอาแปะแนวมาหรือเปล่า แต่มันคือ เอ็น แอล พี ที่คุณโทรหา upline ของคุณเป็นประจำอะค่ะ To Do List อันนี้อันก็ทำกับพี่พัฒนะคะ ก็โดยการที่บอก upline ไปทุกวันค่ะว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็อยู่ในนั้นคือการ list รายชื่อ เพราะมันหนีไม่พ้นค่ะ ธุรกิจของเรามันหนีไม่พ้น สาม สี่ ห้า หก To Do List เนี่ยเป็นการทำนะคะครบกระบวนการโดยเฉพาะห้างค้นหา เราเนี่ยจะต้องโทรหานัดหมาย มีรายชื่อ ส่งรายชื่อ upline ทุกวันค่ะ แล้วก็โทรนัดหมายเพื่อที่จะเชิญให้เข้ามาฟังไม้แรกนะคะ คือคุณพัฒนาค่ะเปิดไม้ให้นะคะ ก็เป็น โอ พี พี Day จากนั้นค่ะ พอได้คนมาปุ๊บเข้าใจใครอยากทำธุรกิจก็ทำ ใครไม่อยากทำธุรกิจก็ใช้สินค้า แต่ถ้าใครอยากทำธุรกิจเราจัด House Meeting ต่อเลยค่ะ ขยายต่อเลยค่ะ แล้วก็move คนเข้ามาใน โอ พี พี Day ต่อ เวียนแบบนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มทำมาได้สองเดือนนะคะ ก็ได้ผู้นำคนเก่งของเราเข้ามาวันนี้ก็มาด้วยนะคะ คุณวัตวุฒินะคะ เป็นสาวเก่งมากนะคะ อ่า แล้วก็เอ่อก็พาทีมเข้ามาด้วย จากนั้นตัวเองทำยังไงอีก รายวันรายรายวันค่ะ รายสัปดาห์นะคะ ไปค่ะ สาธิตไปค่ะ จากนั้นโยนเข้า restart ส่วนกลางของบริษัทค่ะ อันนี้ก็เป็นสายงานของ Diamond Bo นะคะ แล้วก็พี่อัน Diamond อ่า Blue Diamond อมิลานะคะ แล้วก็ Diamond นพรัตน์ก็ร่วมกันที่ระยองใครจะไปร่วมก็ได้นะคะ จากนั้นเราเคลื่อนเข้าอะไรคะ รายเดือนเราเพิ่งเข้ากันไปใช่ไหมคะอ่าแล้วก็งานวายนะคะ จะมีอีกก็คือเดือนกุมภาแล้วเป็นไงคะ จากนั้นเข้า meeting สิคะ one by one นะคะ เพื่อที่จะเป็นไงคะ รวมคนต่อใครชอบแบบไหนเราจัดแบบนั้นนะคะ ก็นี่ก็เป็นการร่วมงานนะคะ พี่อันมีลูกสาวสองคนค่ะ ตอนที่เราประสบความสำเร็จอะน้องอะอยากเห็นภาพความสำเร็จเรานานๆ แต่วิกฤตในชีวิตอะมันไม่มีใครบอกได้ว่าวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวสองคนอะเฝ้ามองว่าเมื่อไหร่แม่ของเขาอะจะประสบความสำเร็จที่นี่แบบพลิกชีวิต มีรายได้หลักแสน บางครั้งอะเขาอยากเรียนอะเขาก็ไม่ได้เรียนอย่างที่เขาตั้งใจ เขาเขียนของขวัญวันเกิดให้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอันที่ตอนที่อันยังทำค่ายอื่นอยู่ก่อนที่จะมาเจอ Successmore สองเดือน เขาว่ามีความคาดหวังว่าอยากให้แม่ เขามองว่าเราคือนักธุรกิจที่สวยๆรวยๆเก่งๆอะนั่นคือภาพที่เขามองเราอะแต่ว่าระยะเวลาที่มันผ่านมาผ่านมา มันจำไม่ได้สักทีอะค่ะ แรงบันดาลใจตัวเนี้ยค่ะ มันฉีดนะคะ ให้อันเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าไม่ว่าจะวิกฤตไหนพี่อันไม่เคยหยุดที่จะทำไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ เพราะแรงบันดาลใจมันมากพอ ตอนนี้ค่ะลูกสาวคนโต เฝ้ารอคุณแม่ไม่ไหว เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย จบมหาวิทยาลัยตอนนี้เป็นบกอยู่มามีบุ๊กค่ะ ส่วนคนที่สองคนที่เป็นคนที่เขียนสมุดให้เมื่อสักครู่นี้น้องมาดา ตอนนี้อยู่ปีสองนะคะมศวประสานมิตรคณะบริหารธุรกิจต่างประเทศ ขอเสียงปรบมือและอีกสาวสองคนที่เฝ้ารอวันสำเร็จของคุณแม่ ซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่ เขาได้แต่บอกว่าถ้ามันไม่ไหวแม่เลิกได้ไหม เลิกสักทีเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง wave สองที่มันเข้ามามันทำให้พี่ตื่นเต้นมาก ถ้าท่านเห็น wave สองที่พี่ทำงาน ท่านจะรู้ว่ามันพาพี่ประสบความสำเร็จแน่นอน และการที่พี่จะประสบความสำเร็จได้ ใครต้องประสบความสำเร็จก่อนคะ ทีมต้องประสบความสำเร็จก่อน เราจะไปด้วยกันใช่ไหมคะ ขอเพลงหน่อยค่ะ wave สองเราจะไปด้วยกันใช่ไหมคะ เราจะเติบโตไปพร้อมกันใช่ไหมคะขอดังๆหน่อยค่ะพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ติดต่อกับอะไรของท่านนะคะ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จทุกๆความ